เทโค้กลงไปนะจ๊ะทุกคน วันนี้ทำอะไรจ้า หมูสามชั้นต้มโค้กนะคะเพื่อนๆจ้า จ้าโค้กใส่ไปในหม้อเลยจ้า คนจ้านี่ค่ะ มีกระเทียมพริกไทยนะคะ เกลือรากผักชีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ ทุกคนใส่ลงไปเลยจ้า เราจะเคี่ยวไปประมาณ สามชั่วโมงนะคะ ทุกคน โอเคจ้ะเดี๋ยวจะปิดฝาแล้วก็เคี่ยวแล้วก็มาดูตอนเสร็จนะคะเพื่อนๆจ๋าโอเคจ้า จ้ะทุกคน เคี่ยวไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้องสามชั่วโมงนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล my friend สวัสดีทุกคนจ้า โอ้โห วันนี้อากาศร้อนมากจริงๆเลยค่ะทุกคนคะ ทำอะไรเสร็จแล้วก็เปิดแอร์อยู่ <laughs> นอนทั้งวันเลยค่ะทุกคน ชวนมากินนี่นะคะ วันนี้นะคะ มีเมนูแบบ นี่นะคะ หมูสามชั้น ต้มโค้กนะคะ ทุกคน มีข้าวด้วยนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มี ส้มตำแครอทกับมะละกอนิดนึง แล้วก็มีผักสลัดนะคะ มาทุกคนมากินด้วยกันจ้า มากินด้วยกันนะจ้าทุกคน เราจะ ชิม หมูของเราก่อนนะคะ ทุกคนแบบมันนี่ก็จะกินยากนิดนึงนะทุกคนเพราะว่ามัน นี่นะคะ ไม่รู้จะชิมชิ้นไหนก่อนนะทุกคนแบบ อันนี้ทำครั้งแรกนะคะ หมูสามชั้นต้มโค้กนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตักข้างหน้าก่อนดีกว่าเนาะแบบ ตุนไว้จนแบบ <laughs> ตุนจนเย็นเลยนะคะ แบบโอ้โหทุกคนเนี่ยดูสิ เห็นไหมคะ แบบว่าเนื้อเขาแบบ คิดว่าละลายในปากเลยนะคะ ทุกคนดูโอ้โหทุกคนจ๋า คือตักออกจากหม้อแทบไม่ได้เลยนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ก็เรียกว่า ละลายในปากนะจ๊ะทุกคน อือหือ เราจะขอชิม ชิมก่อนนะจ๊ะชิมก่อนจ้า มาจาก ร้อนๆจากนี่นะคะ ตักมาใหม่ๆเลย อืม ดิฉันก็เอาไข่ลงไปต้มด้วยนะคะทุกคน หน้าตา คล้ายกับพะโล้นะคะ แต่รสชาติคนละแบบนะคะ อืม อันนี้ก็คือ แก้เลี่ยนนะคะทุกคน อืม เผ็ดแล้วก็แซ่บ <coughs> ขออภัยค่ะ เมื่อเช้านี้ คั่วพริกนะคะทุกคนแล้วก็ปั่นนะโอ้โหแบบดิฉันนี่ก็จามเลยนะคะ กลิ่นพริกป่นเนี่ยมันเข้าจมูกนะคะทุกคน อืม อืม กรอบมากพี่น้องจ๋า นี่นะคะ คือแบบเขาจะแบบละลายในปากเลยนะจ๊ะทุกคน อือ นี่นะคะ เราจะกินคู่กับผักเนาะทุกคนเนาะ จะได้ไม่เลี่ยนเนาะทุกคนกินแบบนี้นะคะ ถ้าเรามีน้ำจิ้มหรืออะไรนะคะก็จะแซ่บนะคะแต่ไม่ได้ทำจ้ะทุกคนจะกินคู่กับนี่จ้ะ ส้มตำอย่างนี้นะคะทุกคน คำใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ยทุกคนจ๋าเข้าปากได้ไหม เพราะแบบ ละลายในปากทุกคนจ๋า อืม อือ อืม ไม่เหนียวนะคะทุกคน อือหือ อืม อ่ะทุกคน มา อือหือ ทุกคนจ๋ามา อืม มันนี่แบบ ละลายในปาก อือหือ ทุกคนจ๋า เคี่ยวทิ้งไว้เลยนะจ๊ะอืมคือแบบ อร่อยมาก อืม อืมอืม อืม ทุกคน อืม อืม ทุกคนจ๋าคือแบบ ไม่ต้องเคี้ยวเลยนะจ๊ะ อือหือ พี่น้องจ๋า อืม กินคู่กับส้มตำนี่นะจ๊ะตำแครอทนี่นะจ๊ะทุกคน เขาจะแบบจะได้ไม่เลี่ยนนะคะ อืม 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 อร่อยมากพี่น้อง แกเลี่ยนนะจ๊ะ อืม ทุกคน เนื้อนี่แบบว่าหืมละลายในปาก รสชาติจะออกแบบ ออกหวานๆเค็มๆนะคะทุกคน หวานคนละแบบกับพะโล้นะคะ อร่อยค่ะ อืม อืม กินน้ำนิดนึงนะคะ อืม อืม อร่อย อร่อยค่ะทุกคน เพื่อนๆลองทำดูนะคะ หมูสามชั้นต้มโค๊กนะคะทุกคน อีกสักคำหนึ่งนะคะพี่น้อง ต้องไปจ้ะ อืมข้าว อืม ทุกคน เห็นไหมคะ ตุ๋นทิ้งไว้เขาจะแบบหืมทุกคนจ๋า เนี่ย ละลายในปาก เลยจ้ะทุกคนจ๋า อืม ไม่เหนียวนะคะทุกคน แต่เขามีเนื้อด้วยนะเราต้องเคี้ยวนิดนึง แต่หนังเขานี่แบบ นุ่มละลายในปากเลยค่ะ ดื่ม ชาหมักทุกคน อืม ไปก่อนจ้าทุกคนอร่อยมากเลยจ้ะพบกันใหม่คลิปโอหน้านะคะวันนี้บ๊ายบาย